เพิ่นก็มาขนมครกเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วจ้า ขนมครกเจ้านี้แซ่บแซ่บค่ะเพิ่นขายดีดีนี่ตอนนี้กำลังสิ เริ่มสิเทสิแคะอีกแล้วเขาเอิ้นว่าจั่งใดดอกข้อยก็บ่รู้ กำลังสิแคะ อันนี้ก็ แซ่บแซ่บเด้อจ้านี่ เป็นขนมข้าวต้มดัง แม่เพิ่นสิเฮ็ดขายเป็นประจำเลย กำลังสิ ทอดอีกแล้ว เอิ้นว่าทอดรึเอิ้นว่าหยังดอกเขาเอิ้นผิด
หยอดขนมครก
หยอดเออหยอดขนมครก
ครกจ้า
อันมี เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาว่าอั่นใช้แป้งอิหยังจ้าแม่ค้า
อันแม่ค้าใส่แป้งสำเร็จจ้ะ
อ๋อใส่
ตอนนี้ ตอนนี้แม่แม่ค้าใส่แป้งสำเร็จอย่างเดียวเลยเด้อ
อ๋อใส่แป้งสำเร็จ
แค่แต่ว่าเราก็มาใส่กะทิใส่น้ำตาลคือเก่าหั่นล่ะ
อ๋อเราปรับปรุงรสอีกเนาะ
เออ
จ้า
เพราะว่าแป้งสำเร็จเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วเขาแบบ
อ๋อ
แค่เรามาปรุงรสชาติเพิ่มซื่อๆเราบ่ได้ใส่แป้งข้าวเจ้าคือสมัยตะกี้
จ้า อ๋อ
สมัยตะกี้เป็นอืม
แบบสะดวกสบายเลยเนาะ
แม่นจ้ะ เขาก็สิว่าเราอั่นโฆษณาแป้งให้เขาอีกแล้วเนาะ อั่นใส่แป้งอั่น
อ๋อ
แป้งสำเร็จพู้นล่ะจ้า
ปกตินั่นเราสิ ใช้แบบเราโม้เอาเนาะ
สะ แม่นสมัยแต่ก่อนใส่แป้งข้าวเจ้า ใส่ใส่ข้าวเจ้า มาแล้วก็มาโม่เอามาบดเอา ซุมื้อนี้เขาใส่แป้งสำเร็จ แต่ว่าก็ บางเจ้าก็เห็นเขาเขาเจ้าใส่อันนั้นนะแป้งข้าวเจ้าแล้วก็
อ๋อ
มีส่วนผสมของเราบ่ได้ใส่คือเขา
อ๋อ
ใส่แต่แป้ง แป้งสำเร็จแล้วก็กะทิน้ำตาลเกลือแค่นั้นล่ะ
อ๋อปรุงรส
ไม่มีอะไรมากมายค่ะทำง่ายๆบ้านๆโบราณของแท้
แต่ว่าออก อืมแต่ว่าออกมาแซ่บ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไปเพิ่นก็สิเตรียม
แต่ว่าอัตราส่วนนั้นแม่ค้าก็บ่ได้อันนี้จักเทื่อ แม่ค้าส่วนหลายแม่ค้าเอาเอาน้ำหนักมือเจ้าของนะ
กะกะกะเลยแม่นบ่ <laughs> ฮะความแซ่บของไผของมันนะแต่ว่าร้านนี้น่ะเพิ่นเฮ็ดแซ่บเพิ่นไปเฮ็ดป้ายมาใหม่แล้วเด้มื้อนั้นมาว่าทันได้มีป้ายอยู่
มื้อนั้นบ่ทันมื้อนั้นพวกสั่ง
อืม
กับมื้อนั้นบ่ทันได้มีน้ำแข็งใส
เพิ่นเฮ็ดป้ายมาใหม่พร้อมขนมครกโบราณ มีเพิ่มเติมด้วยน้ำแข็งไส
เบอร์มาให้ป้าสาวกู้นำเด้อ
อือ มื้อแลงเขาสิดวดวงเฮงเด้อมื้อแลงนี่มื้อ้นี้เป็นวันดวงเฮงเด้อจ้านี่
เอ ย มื้อนี้ป้าสาวก็สิไปนั่นคือกันล่ะ
<laughs> มื้อแลง
ป้าสาวสิไปขึ้นเงินรางวัล
สิไปกรุงเทพแล้วแม่นบ่
เออสิไปกรุงเทพคือกันสิไปสิไปสนามไอ้สนามบินน้ำไปขึ้นเงิน
อืม ร้านข้างๆนี่เพิ่นก็ขายก๋วยเตี๋ยว โอ้มื้อนี้เสาร์อาทิตย์รถก็สิหลายแหน่เนาะขายดีแหน่บ่มื้อนี้มื้อนี้พอได้บ่
ก็ พอได้อยู่พอได้พอได้ให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียน
อืม อืมจ้ะ
ใครกลัวอยู่ซื่อๆแม่น
แม่นเนาะคันอยู่ซื่อซื่อก็บ่ได้หยัง
เดี๋ยวเขาสิเสียเสียน้ำใจคนส่งคนส่งงบมาให้ลงทุน
อันนี้ขี้ใบตองเฮ็ดหยังนี่
อันห้องห้องไอ้กล่องขนมจ้ะ
อ๋อ
เพราะว่าคันอันนี้มันสิเบิ่งหล่นๆโพดนะ
อ๋อ ห้องเพื่อความสวยงามเนาะเป็นใบตอง อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้แล้วนี่
แต่ว่าก็ ถามว่าห้องเดี๋ยวบ่ห้องเดี๋ยวบ่มันก็บ่
กะบ่ฮ้องก็ได้แต่ว่าบ่สวยงาม
ก็ได้แต่ว่ามันเบิ่งก็เบิ่งบ่งาม
อืม
มันเป็นหล่นๆน่ะนะเวลาลูกค้ากินไปก็สิแนมเห็นกล่องโฟมก็โอ้ สิโฟมคักแท้
มื้อนี้แม่ค้ามาคือจั่งสีเปิ้นเวินกว่าเก่าเนาะนี่เนาะแม่ค้านี่นะ
โอ้ยมื้อนี้แม่ค้า พบแต่ได้ช่วยคิง
ปากกะแดง ปากกะแดงเด้มื้อนี้
มื้อนี้มื้อนี้ปากแดงปากแดงราคามื้อนี้ปากแดงจะรับโชคนะคะ
ปากแดงรับโชคนะ
มื้อนี้แม่ค้าแปกปากแดงมื้อแม่ค้าสิไปสนามบินน้ำ สิไปขึ้นเงิน <laughs>
<laughs>
แม่ค้าจะไปขึ้นเงิน
ขนมครกหวยใด
ขนมครกจ้า
จ้า ขนมครกจ้า กล่องละยี่สิบบาทจ้า
ต้มดังกับมี่
ข้าวต้มดังแซ่บแซ่บ สิสุกแล้ว
วาย พูดขาขาที่เวลา
เอาลูกสาวฉันหาย ลูกสาวฉันหายไปใส่ละ
จับใส่กล่องได้บ่ทันบ่
เป็นเด้อลงน้ำลงน้อง ลูกกระทาก็ได้เลย
ลาขายของได้ลูกเอาเจ้ากล่องค่ะ
อันไหนจ้ะ
เป็นกอง ขนมครก
ขนมครก ลูกค้ามันก็แวะเวียนมาเรื่อยๆอยู่
เดี๋ยวก็ฝึกงานจริง ว่าจะเอาไอ้ขนมตาลสักกัน
เพิ่นเบิดบ่
จากอะไรก็เป็นเบิดว่า
อ๋อ
แต่
ค่
ขนม
ว่า
ะโอ้ยเพิ่นเฮ็ดเบิดแต่เช้าตัวเพิ่นขายดี
ไปเห็น มันขายดีเพราะว่าไปเห็น
อืมจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านมาเมือง ก็ดิ
หนูกับพ่นจะเปิดไมค์คือกันละตา
เออขายกันเฮาบ่พัก เขาไปเรื่อยๆมันก็บ่มีปัญหาหรอกเขาเขาแบบว่าเขา เขาคิดต่อได้อะ
จ้า
แต่ถ้ามือหนึ่งสองมือหยุดเป็น ลูกสาวข่อยเด้ ทำมือสองมือโอ้ยสูว่าได้ลูกค้าตะเกียบแต่ว่าขายก๋วยเตี๋ยว แม่นี่ดี
อันไหน ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็แวะมาเด้อจ้า มาอุดหนุนกันเนี่ย แม่ค้า
ข้าไม่ที่
แม่ค้าใหม่
ข้าไม่ทำแซ่บมันก็แซ่บหรอก
แม่ค้าใหม่มาจากกรุงเทพสดๆร้อนๆ
แต่ว่าขอเพียงมันมันก็มันก็ผ่านดอกรถตรงนี้
<laughs>
หวานแซ่บมันว่าติ
อืม พอเขาทำงานอยู่บริษัทก็ ผ่านอยู่คู่มือแหละ
ต่อสิเอาหน้าใดข้าวโพดบ่
ข้าวโพดมีแม่นบ่
มีมื้อนี้ข้าวโพด
โอเคเอาหน้าข้าวโพด โอ้มื้อนี้มีสามหน้าเนาะมีสามไส้ข้าวโพด
มื้อนี้มีสามนามีหน้าข้าวโพดผักแล้วก็ฟักทอง
ฟักทอง อืมปกติมื้อนี้เงียบแม่นบ่แต่มื้อนี้ดีเนาะ
อืม มื้อนี้มาซบเหมาะกันยังวะ
อืม
แต่ว่าคันมาช้ากว่านี้จักหน่อยก็สิบ่ทันแม่ค้าเด้แม่ค้าสิออกตะเวน
เออ แม่อาสิเออแม่อาพะนะ <laughs> แม่ค้า
แม่อาอาก็อา
แม่ค้าสิออกส่งเลยลูกค้าสั่ง
อาก็แม่อา
ว่าสิออกส่งนำมันนี่นำบ้าน เกือบมาบ่ทันแม่ค้านี่นี่ ข้อยก็เว้าผิดเว้าถูกแม่อ้าว่าซั้น
อาก็แม่อา ตะกี้เขาใส่อันเหยือก นี่เนาะบัดห่านี้
อืม
มาเปลี่ยนลองใส่อันนี้เบิ่งก็เออคือเขาท่าอยู่
มันบ่เหี่ยเนาะ
อืมมันบ่เลอะเทอะ
เออมันบ่เลอะออกจากอันนี้
มื้อนี้ออกสวยเด้อมื้อนี้ออกมาประมาณจักตีห้าครึ่ง โอ้อั่น
โอ้ลุกแต่ดึกปานนั้นบ่
หกโมง ซุเทื่อออกมาตั้งแต่ตีตื่นแต่ตีสี่มาตีแป้งตีหยังกว่าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว
อืม ลุกแต่ตีสี่
เฮ็ดแนวกินแนวอยากให้ลูกห่อไปโรงเรียน
อืม โอ้ เป็นแม่ค้านี่ก็ตื่นดึกตั่วล่ะเนาะ ตื่นแต่ตีสี่ตีห้าพู้นเดะจ้านี่ กว่าสิตีแป้งแล้วเพิ่นว่า นี่หน้าข้าวโพด
อันนี้เป็นนาข้าวโพดให้ลูกค้า วี ไอ พี
อืม ลูกค้าวี
ลูกค้าวี
ไอ พี พู้น
ไอ พี มานั่งจอบ
นั่งพู้น จกเบิ่งกระเป๋าเงินนั่นล่ะมีเงินบ่ล่ะลูก
บ่
บ่
เอาจั่งใดน้อบัดนี้บ่ได้สิได้บ่เอา
แม่ค้าสิใส่หน้าข้าวโพดให้บ่นี่
น้องต่ออั่น น้องต่อสิบ่ได้อยู่ซอยป้าขายขนมบ่ แล้วมื้อแลงป้าสาวสิพาไปซื้ออั่นไปขึ้นอั่นอิหยังเกาะ ขึ้นรางวัลบ่
ขึ้นรางวัลลอตเตอรี่มื้อนี้วันที่สิบหกเด้อจ้านี่มื้อนี้มื้อเฮง หน้าข้าวโพด
ว่าแต่น้องมิ้นมันอยู่นี่บ่
เอาเมื่อกี้อยู่เดะบ่ ไปไสบุนี่
เห็นคนมาหลายๆคันเห็นคนหลายๆแล้วหนีโลด
อืม อืม ใส่ข้าวโพดลงไปเลย
อันนี้ใส่สุกเด้อมื้อนี้ข้าวโพด
ข้าวโพดสุก
อืมต้มแล้ว
อืม อ๋อมันจั่งสิสุกเร็วเนาะ
เพราะบ่ซั้นนั้นเดี๋ยวมันสิสุก บ่ซั้นนั้นเดี๋ยวมันสิบ่สุก
อืม
แป้งสุกข้าวโพดบ่สุกก็สิว่าอัยยาแม่ค้าเฮ็ดขนมบ่สุกก็สิว่าอีก
เออ ขนมครกสุก อั่น ข้าวโพดคือบ่สุกน้อแม่ค้าว่าติ
เออ อ่ะหนูไปไหนมาคะไปชาร์จแบตมาเหรอลูก เบื้องหนาวเดือนนี้นาข้าวโพด
นาข้าวโพด
อีกจักหน่อยกรอบว่าท่านได้เหลือง
ให้ขอบเหลืองก่อน
ทำนี่ละเด้อแม่ค้าก็เลย
อืม
แม่ค้าพอกระเทิน น้องต่อเอาน้ำใด
น้องต่อสีใดลูก สีฟ้า
เอาสีฟ้า โอ้ผู้บ่าวสีฟ้าตัวนี้
ใหม่บ่หมอแม่ค้าใหม่บ่
ท่านใหม่ดอก
ทั้งขายอันนั้น น้ำปั่น ทั้งหมอก็สิใหม่ หลายอย่างเนาะ
ยังวะ ย่านแต่ไม่รวย
เสาร์อาทิตย์นี่ก็ขายน้ำแข็งใสดีเลย อ่ะถือเอาลูกถือนั่งกินอยู่หั่นละ
แป๊บหนึ่งนะคะคุณหลาน เกือบไหมค่ะ ก็หนูเล่นกินแต่วุ้นมะพร้าว ดูแม่ค้าก็กินเป็นเป็นเด้
อืม กินดีแล้วล่ะมันบ่ได้ซื้อ
คือเขา <laughs> มันเสาออกมากับแบมือแต่แหล่
อืม
ก็ทัดเสร็จ บ่มีเน็ตก็เลยได้แล่นออกมาหาอยู่นำแม่
อืม
มาบ่ให้เติมเน็ตให้
หอมหอม
ต่อเอาข้าวโพดบ่
เอาข้าวโพด นี่จะเป็นหน้าข้าวโพดใส่ข้าวโพด
ขายซุมื้อบ่ป้า จ้าขายซุมื้อ
กำลังทอดร้อนๆแคะร้อนๆ
อืม
ใส่อันมีอันใส่อันผักอันนั้นบ่
อันผักแป้น
เออ
นี่ อันนี้ผักแป้น
อืม ผักมันแซ่บบ่จ้านี่
อันนั้นข้าวโพดอืมคนมา
อ๋อจ้า
เอาผักบ่เอาจักกล่อง
เอาผักเอาผักให้เพิ่น
กล่องหนึ่งบ่เอาสอง
สองกล่อง
อันนี้อันนี้ข้าวโพดแม่นบ่
อันนี้ข้าวโพดจ้ะ
ข้าวโพดก็แซ่บ
ยี่สิบบาท
ข้อยก็เอาข้าวโพดสองกล่องก็แซ่บแซ่บมารอบก่อนนี่ฟักทอง
คือว่าขายกี่ทางทางพุ่น
มันมันขนของไกลไหมน่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะเวลาคาเทลูกเขาได้ไปเฮ็ดงานสิบ่มีคนซอยขนของ
อืม
ขอบคุณค่ะ
มันเฮ็ดได้อันนี้แหละเป็นทรงอีลูกอีดอยเด้อ
ถ้าว่ามันก็ขายพอได้อยู่มันก็มันก็พอๆกับขายแห้งอยู่กรุงเทพเนาะขายของเนาะ
อืม
โอ้อีหลีมันมันพอๆกันกับขายแห้งกรุงเทพอยู่กรุงเทพเลยแหม
กรุงเทพก็ อืม กรุงเทพก็จะค่าเช่าบ้านค่าเช่าห้องเนาะ
ค่ากรุงเทพอยู่กรุงเทพค่าแห้งมื้อละสี่ร้อยถึงสี่ร้อยก็จริงอยู่แต่ว่าก็ค่าเช่าห้องค่าหยังก็โอ้เบิดแล้วเด้
อืม แพงแม่นบ่
ค่าห้องก็เดือนละสามพันห้าแล้วแหม
อืมไปแล้วค่าแรงเนาะ
ไปแล้วค่าแรง
อืมมาอยู่บ้านเราดีกว่า
ย่างออกจากห้องเงินสองร้อยบ่อยู่
บ้านเรานี่ขุดขี้โป่มกินก็ได้เนาะแม่นบ่
แม่นพอเดี๋ยวโกมบ้านเฮาตัวละ
ตัวละหลายบาทเดะเนาะ
สองบาทอยู่เด้ ตัวละสองบาทอยู่เด้มื้อนั้นยายไปขุดมาได้ยายไปขุดอันขี้โปมได้สี่สิบกว่าตัวห้าสิบกว่าตัว
อืม
เอาไปวัดเพิ่นพอดีฉันก็เลยได้แคะขนมครกให้เราไปวัดนำ
อืมเฮ็ดแล้วก็ไปวัดพร้อม
มื้ออื่นวันพระก็สิได้ตื่นมาแคะแต่เช้าให้เอาไปวัดอีกตัว
แม่ค้าเพิ่นเทิงเฮ็ดเทิงขายเทิงแจกพร้อมเฮ็ดไปวัดพร้อม ไปอยู่กรุงเทพก็รายได้ก็บ่ดีเนาะดีก็ดีอยู่แต่ว่ามันหั้นได้เสียค่าเช่าห้อง
มันดีอยู่แต่เสียค่าเช่าค่าเก
อืม
ค่าเดินทางโอ้ยคิดเอาค่าค่ากินก็ตีไปซะมื้อละร้อยห้าสิบ
พู้นค่ากินก็แพง
สามเวลาค่าเดินทางอีกไม่ต่ำกว่าวันละเจ็ดสิบค่าห้องเดือนละสามพันห้า
ไปแล้วค่าแรง
ไปแล้วค่ะค่าแห้งเบิดแล้วค่ะอุกอังเอาน้ำค่าห้องอันนี้น้ำมันบ่ทันใดข้างๆสิได้พักงกก่อนได้นี่เธอ
เออ อืม ผักยก
มันบ่ทันได้หนามันบ่ทันใดข้างๆอ่าฝากร้านแหน่เด้อจ้าฝากขนมร้านขนมครกโบราณอยู่บ้านสะเม็ดเด้อจ้าสะเม็ดตำบลกรันทา
เพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บเด้อจ้าผู้ใดผ่านทางมานี่ก็มาอุดหนุนเพิ่นแหน่
ผ่านทางมากับแวะมาได้เด้อจ้า
เพิ่นติดอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมื้อรุ่นสิมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเพิ่นอยู่
หิวข้าวก็มี หิวข้าวก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวแวะมากินขนมครกน้ำแข็งใสก็มีเด้อจ้า
ก๋วยเตี๋ยวก็มี ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแม่นบ่จ้าโอ้ยของแซ่บเลยตัวนั้นน่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
จ้าสำหรับคลิปนี้เพิ่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากร้านให้เด้อจ้า